วันนี้นะครับทางผมได้มีโอกาสมาเช่ารถที่ประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งนะครับ รถที่เห็นในวันนี้จะเป็น Nissan Kicks e-Power นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการใช้งานแอร์รถเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่า ในส่วนของสเปคแอร์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือนกับรถที่มันขายอยู่ที่เมืองไทยไหมนะครับ แต่ก็เผื่อใครได้มีโอกาสมาญี่ปุ่นแล้วนำมาเช่า หรือว่าใครใช้รุ่นนี้อยู่มันผิดถูกยังไงก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ เริ่มจากแอร์รถที่เราเห็นเลยดีกว่า ถ้าคุณขึ้นมาบนรถนะครับ ถ้าแอร์มันปิดอยู่ในลักษณะอย่างนี้ สามารถเปิดแอร์ได้อยู่ สาม วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือกดปุ่ม on off ตรงนี้นะครับ แอร์ก็จะทำงานขึ้นมาเหมือนกัน วิธีที่สองนะครับ เข้ามาแล้วกดปุ่ม auto เลย แอร์จะทำงาน auto ตามอุณหภูมิที่ตั้งไว้นะครับ จะเห็นว่าเราตั้งไว้ สิบแปด องศาเนี่ย ความแรงลมของตัว blower ก็จะปรับเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้อุณหภูมิถึง สิบแปด องศาอย่างรวดเร็วนะครับ แบบที่สามก็คือการปรับพัดลม blower แบบนี้นะครับ สามารถเลือกปรับได้เลย แล้วก็พัดลมจะติดขึ้นมาทำงานอัตโนมัติ แอร์ก็จะทำงานได้อัตโนมัติครับ อันนี้คือ สาม วิธีในการเปิดใช้แอร์รถนะครับ ทีนี้มาเริ่มจากปุ่มซ้ายไปขวาก็คือปุ่มปรับพัดลมนะครับ ถ้ากดเนี่ยก็จะเป็นการปิดการทำงานของคอมเพรสเซอร์ ก็จะมีแต่พัดลมอย่างเดียว แอร์จะไม่เย็นนะครับ แบบนี้ ถ้าเรากดมีไฟติดแบบนี้ก็คือมีการทำงานของคอมเพรสเซอร์ด้วย แอร์ก็จะมีลมเย็นนะครับ อันนี้คือปรับพัดลมนะครับ ปุ่มที่สองเมื่อกี้เราบอกแล้วอันนี้คือ on off นะครับ ปุ่มที่สามถ้าเรากดไป อันนี้ก็คือไล่ฝ้าที่กระจกหลัง จะเป็นการไล่ฝ้าแบบโดยใช้ไฟฟ้านะครับ ปุ่มถัดมาคือปุ่มปรับโหมดการทำงานสำหรับ Nissan Kicks ตัวนี้เนี่ยมีการทำงานอยู่ ห้า โหมดนะครับ โดยปุ่มปรับโหมดตัวนี้จะสามารถปรับได้อยู่ สี่ โหมด นั่นก็คือโหมดเป่าหน้านะครับ กดมาอีกหนึ่งครั้ง เป่าหน้าและเท้า กดอีกหนึ่งครั้งโหมดที่สามเป็นเป่าเท้านะครับ กดครั้งที่สี่ก็จะเป็นเป่าเท้าแล้วก็ไล่ฝ้า กดอีกครั้งหนึ่งจะวนกลับมาเป็นเป่าแอร์หน้านะครับ ส่วนโหมดที่ห้าก็คือจะเป็นปุ่มแยกออกมาปุ่มเดียว เขียนว่า front ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนลมไล่ฝ้าที่กระจกหน้า อันนี้ก็คือการไล่ฝ้าที่กระจกหน้านั่นเองนะครับ หากเรากดไปก็จะมีลมออกที่ไล่ฝ้าที่กระจกหน้านะครับ เดี๋ยวผมอธิบายในส่วนของลมไล่ฝ้าเพิ่มเติมนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยในเมืองร้อนแบบบ้านเราไม่มีโอกาสได้ใช้นะครับ เพราะว่าไม่มีโอกาสที่ฝ้าจะเกิดข้างในรถ ก็จะมีแค่ฝ้าที่เกิดจากนอกรถ ซึ่งก็จะใช้วิธีการใช้ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ปัดเอา เราก็จะไม่ค่อยได้ใช้ แต่สำหรับเมืองหนาวนะครับ ถ้าหากคุณมาเที่ยวแล้วเนี่ย เราเปิดโหมดไล่ฝ้าเนี่ยครับ แล้วเราตั้งอุณหภูมิไว้เช่น สิบแปด องศา หรือกี่องศาก็ตามเนี่ย มันก็จะสูงกว่าอุณหภูมิภายนอก มันก็จะทำงานเป็นฮีเตอร์นะครับ ลมที่มันออกบริเวณไล่ฝ้าเนี่ยมันจะเป็นลมร้อนนะครับ อันถัดมาคือปุ่มปรับ Fresh Air หรือ Recirculate Air นะครับ ก็เป็นลมที่มันหมุนเวียนภายใน หรือว่าเป็นลมที่รับมาจากข้างนอก ไฟติดแบบนี้คือเป็นหมุนเวียนภายใน ถ้าไฟดับกดแบบนี้ อันนี้จะรับอากาศมาจากข้างนอกนะครับ ปุ่มด้านขวาก็คือปรับอุณหภูมิ ก็คือต่ำสุดได้ สิบแปด องศานะครับ สูงสุดก็รถคันนี้มันมีฮีเตอร์นะครับ อยู่ญี่ปุ่นก็ สามสิบสอง องศาก็จะเป็นลมร้อนเลยทันที หากเรากดปุ่ม push ตรงนี้นะครับ การทำงานจะเป็นแบบออโต้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราแค่หมุนปรับอุณหภูมิเท่านั้น โหมดการทำงานแล้วก็พัดลมจะถูกเซตโดยอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน เลื่อนแค่อุณหภูมิเท่านั้นเอง เขาจะปรับการทำงานโหมดให้ตามอุณหภูมิที่ช่วงที่เราใช้งาน ส่วนถัดมาสองปุ่มนะครับ ซ้ายขวาตรงเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าสเปคไทยมีไหม แต่ว่าอันนี้คือการเป่าลมร้อนนะครับ อุ่น อุ่นลมร้อนที่เบาะรถ อันนี้คือเบาะฝั่งด้านซ้ายมือเนี่ยคือเบาะฝั่งคนนั่ง ด้านขวามือคือเบาะฝั่งคนขับ ผมลองกดการทำงานแล้วสามารถปรับได้สองเลเวล ถ้ากดแบบนี้คือร้อนร้อนมาก อันนี้ก็คือร้อนน้อยลงมา แบบนี้ก็คือปิด ซึ่งถามว่ามันร้อนขนาดไหน คือมันร้อนมากจนผมต้องปิดนะครับ ไม่สามารถนั่งได้ เพราะเราแบบเหงื่อออก ช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนของที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว สำหรับแอร์รถเนี่ยมีฟังก์ชันการทำงานเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนอื่นๆของรถเอง ไหนๆก็รีวิวมาแล้ว จะมีเพิ่มเติมนิดหน่อย Drive Mode ในของ Drive Mode เองของรถ Nissan Kicks เนี่ย ถ้าดูที่จอด้านหน้า ก็จะเป็นการปรับนะครับ โหมดธรรมดา โหมดสปอร์ต โหมด Eco พวกนี้นะครับ อี วี ก็คือ คือน่าจะเปิด อันนี้ผมไม่รู้ detail นะครับ เพราะไม่ได้ลองใช้ แต่น่าจะเป็นการ เอ่อ บังคับให้ทำงานเป็นไฟฟ้าอย่างเดียวเท่านั้น แต่น่าจะขับได้ไม่นานนะครับ สักพักเครื่องยนต์มันก็ต้องติด ก็ปุ่มเปิดปิดสตาร์ท ก็มี มีคันเกียร์ ก็เข้ามาก็คือดันมาทางขวาก่อน แล้วก็ดันลงล่าง ก็จะเป็นเกียร์ D หรือว่าเกียร์ R นะครับ แล้วก็มีเกียร์ P เวลาจอด สำหรับในส่วนอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ของ ของรถ เอ่อ Nissan Kicks เนี่ย มีฟังก์ชันที่เกี่ยวกับในส่วนของการทำความร้อนความเย็นก็คือตรงนี้นะครับ สามารถอุ่นร้อนของพวงมาลัยได้ด้วย เวลาแบบอากาศหนาวๆมือเราเย็น สามารถเปิดโหมดตรงนี้ได้นะครับ อุ่นร้อนพวงมาลัย ค่อนข้างรู้สึกแบบแปลกๆนะครับ ตอนใช้งานคือเมืองไทยไม่มีนะ ส่วนของพวงมาลัยก็เป็น multi function อันนี้ผมคงไม่ได้มารีวิวรายละเอียด detail นะครับ แต่มีเรดาร์นะครับ Adaptive Cruise Control ผมลองขับดูแล้วที่ญี่ปุ่นก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว สำหรับแนะนำการใช้แอร์ของรถ Nissan Kicks นะครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับทีมงานด้วยนะครับ หากผมมีโอกาสได้เช่ารถวันหลังเพิ่มในประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ